สวัสดีครับผมหมอพินัยยันฮีนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเคสนี้กันนะครับคนไข้คนนี้นะครับมีหนังหน้าท้องที่หย่อนยานนะครับมีผิวแตกลายงานะครับแล้วก็มีแผลผ่าตัดคลอดบุตรนะครับทำให้มีเนื้อเกินบริเวณท้องน้อยนะครับคนนี้ทำการตัดหนังหน้าท้องนะครับแล้วก็มีการย้ายสะดือนะครับหลังจากนั้นเราก็ต้องกระชับหน้าท้องรวมถึงการเอาผิวหนังบริเวณที่มีแผลผ่าตัดของเดิมออกด้วยนะครับผลลัพธ์ของเคสนี้นะครับสามารถตัดหนังหน้าท้องบริเวณที่เป็นส่วนเกินได้แล้วก็เย็บกล้ามเนื้อหน้าท้องทำให้กระชับมากขึ้นสามารถเอาผิวหนังบริเวณที่เป็นปัญหาและก็มีแผลเป็นออกได้แผลผ่าตัดก็จะอยู่บริเวณเหนือเนินหัวหน่าวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับส่วนแผลที่2ก็จะมีรอบๆสะดือนะครับสำหรับเคสนี้เดี๋ยวเรามาติดตามผลลัพธ์หลังผ่าตัด1เดือนนะครับใครมีคำถามสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ